<laughs> อืม ลองไลฟ์สด YouTube ลองเบิ่ง ไลฟ์ลิ้น <chuckles> พี่ออนสวัสดีค่ะ <laughs> บาลาดี บาลาดีทำอะไร กุ้งไลฟ์แป๊บเดียวนะบาลาดี ห้านาที เริ่มให้แล้วจ้า ขอบคุณจ้า พี่ออนเลิฟให้แล้วจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> วิวสวยค่ะพี่กุ้ง ใช่ วิวสวยมาก มาเดินเล่นก็เห็นวิวสวยๆ ก็เลยลองไลฟ์ดูสักห้านาที <laughs> ลมเย็นจังเลย บาลาดีดีจ้า จากออนคนไกลบ้านเนาะ เลิฟเลิฟ อ้ายสมศักดิ์สบายดี มาเด้อมานั่งลิ้นตากลมเย็นๆน้ำกุ้ง ออนออนจาก บาลาดีเนาะบาลาดีหรือว่าอ้าวไปแล้ว ออนไกลบ้านสวัสดีครับ จากอ้ายสมศักดิ์เขาเอง พี่สมศักดิ์ สมศักดิ์ผิวเดช บรรยากาศดีหลายลมเสียงลมแฮงบ่นี่ จักหน่อยกุ้งกาสิเซาไลฟ์แล้วเด้อ กำลังสิหลับ เลือดมาพอดี <laughs> เห็นนานาเห็นมานั่งลิ้นแถวนี้เนาะ อากาศดีก็เลยลองไลฟ์เบิ่ง ไลฟ์ลิ้น คิดฮอดเนาะบ่เห็นบ่เห็นเพื่อนๆโดนโดนแล้วก็เลย บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วก็เลยลองไลฟ์เบิ่ง ว่ามันสิแจ้งดีอยู่บ่ มีคนเดินมา หนาวบ่จ้า เสียงลมแรงๆ บ่บ่หนาวมื้อนี้อากาศสิบแปดองศา ลมพัด เดี๋ยวให้เบิ่งทางหน้า สบายดีทุกคน อากาศดีดีมื้อนี้นะ เห็นบ่ บ่หนาวเลย บาลาดีนอนดึกเนาะ หรือ อิ่มนึ่งปลา <laughs> ไลฟ์ ไลฟ์ก็กี่ชั่วโมงกุ้ง ไม่ถึงชั่วโมงหรอกบาลาดี เดี๋ยวก็ลงแล้ว อีกสองนาทีก็ลงแล้ว แค่ไลฟ์ ไลฟ์เล่นเฉยๆ ไลฟ์บรรยากาศลมแรงเย็นดี <laughs> ยืนตากลมบาลาดี อีกสองนาทีกุ้งก็ ปิดไลฟ์แล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สิกลับบ้านแล้วมาย่างออกกำลังกาย ก็เลยไลฟ์สดเห็นนะนะบรรยากาศดีก็เลยไลฟ์ ฝันดีเด้อทุกคน <laughs> อ่อนก็ยาวไปยาวไป แหล่งบ่าวลาวสบายดีเอื้อยกุ้ง ตอนนี้อยู่ทางเอื้อยจักโมง สิบสองโมง เออ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าน้อง เอื้อยกุ้งกำลังสิลงแล้วเด้อ เอื้อยกุ้งไลฟ์นิดเดียว ไลฟ์บรรยากาศ อ่า ลมพัดเย็นๆ ก็เลยนั่งลิ้นอยู่โงนหินตัวนี้นะ เอื้อยกุ้งมายางออกกำลังกายนี่ มายางเลาะลิ้นป่า ทางนี้เข้าไปโน่น เข้าไปทางพุ่นก็จะมีป่า ป่าให้คนย่าง แหล่งบ่าวลาวดีจ้า อ่อนก็ทักทายแหล่งบ่าวลาวเนาะ บ่ได้ไลฟ์มานี่หลายเดือนแล้ว ก็ไลฟ์ ไลฟ์ลองเบิ่งเนาะ ไลฟ์ลิ้น ย้อนคิดฮอด บรรยากาศดีก็เลยไลฟ์สด เดี๋ยวสิย่างกลับไปรถไปหาพ่อใหญ่บ้านก่อนแล้วก็สิลงสิจบไลฟ์เลยเนาะ เบิ่ง มีกระเป๋ามานำ <laughs> เสื้อพร้อม เดินพายย่างไป ให้มันได้ จักสิบนาทีแล้วก็ลงละ เมื่อกี้นี่ว่าห้าบัดนี้สิบ บรรยากาศดีหลายวิวสวยงามเนาะ เอื้อยแม่นเย็นเย็นมื้อนี้ อันนี้เป็นบ่อนบำบัดน้ำของเจ้า บำบัดน้ำเสีย อันนี้เป็น เป็นบ่อนย่างลิ้น เป็นภาค พ่อใหญ่บ้านข้อยก็นั่งท่าอยู่ สิกลับบ้านแล้ว ช่วงนี้สองสามมื้อมานี่บ่มีเวียกก็เลยพากันเลาะ ครับ ออนไกลบ้าน แหล่งบ่าวลาวก็ทักทายออนไกลบ้านเนาะ ออนไกลบ้านก็ส่งหัวใจพลังบวกมาให้ ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคนที่เข้ามา ที่ยังบ่ลืมกุ้งมี่ลาว ยู เอส เอ <laughs> บรรยากาศดีหลาย เย็นเย็น ทางพุ่นเขาเจ้าก็เปิดน้ำพุเห็นบ่ บ่น้อยๆพู้นนะ โอเคพี่น้อง กุ้งต้องขอตัวก่อนเด้อทุกๆคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย น้องแหล่งอ่อนไก่ คนไก่บ้านอ้ายสมศักดิ์และก็บารดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ บ๊ายบายจ้า ขอบใจสำหรับสามเลิฟสามล้านดวงใจ <laughs> มาพ้อพ่อใหญ่บ้านก่อน ไปพ่อใหญ่กลับบ้าน เจอกันใหม่จ้า จ้าขอบใจหลายๆออนไกลบ้านเดี๋ยวไปเยี่ยมเด้อ เดี๋ยวพี่กุ้งไปเยี่ยม พ้อกันใหม่โอกาสหน้า ถ้าไปบ่อนใดมีวิวงามๆสวยๆก็สิไลฟ์สดจักห้านาทีสิบนาทีให้เบิ่งเนาะ โอเค บ๊ายบายจ้า โอ้ย เอื้อยขอให้เที่ยว โดยเอื้อย ขอให้เที่ยวสนุกเด้อ จ้า ๆ ขอบใจบ่าวแหล่ง เดี๋ยวสิพาลูกๆไปหาเด้อ ไปละเด้อ บ๊ายบาย ไป